สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับวันนี้ผมจะมาสอนควงบาลิซองในท่า Backhand Opening Closing นะครับก็ไว้เป็นท่าจบที่สวยได้ท่าหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากได้ท่านี้มานานนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาสอนกันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคครับสำหรับ Backhand Opening กับ Backhand Closing นะครับมันจะเป็นท่าที่คล้ายๆกันเลยนะครับ เราจะจับโดยการเอาด้ามลงในลักษณะนี้ นะครับซึ่งถามว่าจะจับด้ามไหน Safe Handle หรือ By Handle จริงๆได้ทั้ง2แบบเลยนะครับโอเคสำหรับวิธีการนะครับจับที่ด้ามใดด้ามหนึ่งในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็นด้าม Safe Handle แล้วกันครับ จับ Safe ปล่อย นะครับเสร็จแล้ว4นิ้วที่เรากำไว้อยู่เนี่ยครับ หมุน นะครับ หมุน หมุนพร้อมกับเหวี่ยงเล็กน้อยครับเพื่อให้ มีดหมุนกลับมาในลักษณะนี้ แล้วก็สะบัดขึ้น นะครับ โอเคเอาแค่นี้ก่อน ปล่อย หมุนจังหวะหมุนเนี่ยถ้าเราหมุนแค่นิ้วอย่างเดียวเนี่ยครับมันจะ มาได้ไม่เยอะมากเวลาหมุนเนี่ยให้สะบัดข้อมือไปด้วยนะครับ เหวี่ยงข้อมือไปด้วยเสร็จแล้วเราก็สะบัดขึ้นนะครับโอเคเช่นเดียวกันครับสำหรับตอนปิดเนี่ยเราเปิดอยู่ใช่ไหมครับเราก็ปล่อยลง4นิ้ว ดึงนะครับพร้อมกับสะบัดข้อมือไปด้วย แล้วก็สะบัดขึ้นครับ ปล่อยลงหมุนสะบัดขึ้น ปล่อยลงหมุนสะบัดขึ้น นะครับก็แรกๆเนี่ยค่อยๆฝึกเป็นทีละสเต็ปไปก่อน นะครับ จับ ปล่อย4นิ้วนะครับดึงพร้อมกับสะบัดข้อมือ สะบัดขึ้น นะครับปล่อย4นิ้วดึง สะบัดขึ้น นะครับโอเคทีนี้เวลาเราทำต่อเนื่องเนี่ยครับเราจะไม่ได้ปล่อย หมุนและดึงนะครับเพราะว่ามันจะเสียจังหวะ เราจะ ทำทั้งหมดในเวลาเดียวกัน เห็นไหมครับมันจะต่อเนื่องกัน หมุนดึงหมุนดึง หมุนดึงปล่อยหมุนดึงปล่อยหมุนดึงปล่อยหมุนดึง ในลักษณะนี้นะครับ ปล่อยหมุน แล้วก็ดึง ปล่อยหมุนแล้วก็ดึงนะครับปล่อยหมุนดึง ปล่อยหมุนดึง นะครับเราจะทำพร้อมๆกัน ทีนี้เวลาเราปล่อยแล้วหมุนเนี่ยตอนเราฝึก4นิ้วใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำได้คล่องแล้วเนี่ย เราจะสามารถหมุนได้ด้วยการที่ขยับเบาๆจะเห็นว่าตอนนี้ใบมีดอยู่ด้านในนะครับ ขยับเบาๆ ใบมีดหันไปด้านนอกนะครับเราไม่จำเป็นต้องดึง4นิ้วในลักษณะนี้ นะครับอันนี้เนี่ยเป็นแค่ทริคแนะนำในการเริ่มฝึกนั่นเองนะครับ จับปล่อยหมุนดึง ปล่อยหมุนดึง นะครับลองไปฝึกกันดูท่านี้ไม่ยากเลยนะครับส่วนมากเนี่ยเราจะเจอกันในคอมโบที่จบมากกว่านะครับหลายๆคนน่าจะชอบกันโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นคอมโบและจบด้วยท่านี้ให้ดูครับ ประมาณนี้นะครับ ครับจบไปแล้วสำหรับการทำ backhand opening กับ backhand closing นะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ